สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วในรายการมากินกัน
มากินกัน จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
มื้อนี้เฮาสิไปกินข้าวพี่น้อง ไปไสพี่หมี
มื้อนี้เฮาอยู่บ้านนาคาเฟ่
ว้าวว้าว
อยู่อำเภอวารินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันง่ายๆเลย ก็คือมาตามเฮาสิโพสต์เฟซบุ๊กของร้านทางมานะก็เข้าไปเบิ่งในเฟซบุ๊กของร้านมาบ่ยาก
ก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศร้านพี่น้อง ไปเบิ่งกันเล
ไปเลย
ย
อาหารมาแล้วทุกคน ตำถาดแล้วก็หมูปลาร้า
หมูปลาร้านี่ทุกคน นี่ปลาร้ายั่วๆเลย
เออยั่วๆอยู่เยเลย
หอมเดี๋ยวขอชิมปลาร้าก่อนเลยอันดับแรก อุ้ย
เป็นจั่งใด
นี่ทุกคนปลาร้าปลาร้าเขาค่อนข้างดีเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแบบเฮ็ดสีแบบน่าจะเป็นดอกอัญชันนะ เป็นสีม่วงๆเนี่ย
ใกล้ๆดิ อืมเอ้ย
ชิมเบิ่ง
แต่นั่งนอกร้านมันสิมีแมงวันแหน่เดะนั่งข้างในร้านมันสิเป็นแอร์เราสิเว้าภาษาหยังฮึ
ภาษาลาวนี่ทุกคน
เออ
เบิ่งเฮาสิโบยเบิ่งนี่ จิ้มปลาร้า เฮาเป็นคนมักกินปลาร้าแรง แจ่วบองจั่งซี้
หลายไปบ่นะ
บ่
กินได้แล้ววะกินได้เด้อ
ครับ
อันนี้หอมหอมหอมอะหอมปลาแดกเอาแล้วจัดไป
หมูสามชั้นทุกคน โอ้สุดยอด
ขอชิมอัน
อันนี้เขามีแจ่วมาให้ มันก็จิ้มแจ่วจั่งซี้
โอ๊ย
ครับ
นัวเค็มรสชาติเขาเป็นแบบถ้าผู้ใดมักนัวเค็มมักเลย
อุ๊ย
นัวเค็มนัวเค็มคือหยังวะ <laughs> บ่แม่นส้มนัวส้มนัวอู้ปลาร้าอืมส้มนัว
ความเปรี้ยวของส้มตำเขาจากบักกอกทุกคน แซ่บ ใส่มือเบิ่งนี่ นี่ นี่บักกอก เราก็สิกินจั่งซี้ จั่งซี้ นี่ เราก็โบยเหาะ แซ่บ
แซ่บ
นะ
นัวบ่
เนาะ เนี่ยแบบเนี้ย อืม อืม อืม
ส้มน้ำมะกอกเนาะ
อืม เข้ามาแจ่วปลาร้า แซ่บ อืม กินผักหลายๆ อืม
หิวแฮงพี่น้อง ตั้งแต่เช้า โจม
ตำทอด
แจ่วนี่เป็นจั่งใด
อร่อยอืม
เวลาจ้ำแจ่วนะ
ตุ๋ยอะไรไหน แซ่บปะล่ะ
จนออกบักขาม
อืมมันบ่เผ็ด
หมูกรอบบ่เหนียว
แม่นนี่กรอกน้ำ
หมูกรอบบ่เหนียว
กรอกน้ำทุกคน อ๋อ อืม อืม อืม
สมน้ำ
อืมอืม อืม กิน ดีอ่ะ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 
น้ำปลาแดกนัวๆกับข้าวเหนียวมันเข้ากันดีเด้
อืม อันนี้ยังไง กระปูกระปูชุบแป้งทอด กระปู มา ปู อืมแซ่บเมนูกระปูชุบแป้งทอด แซ่บอีหลีทุกคนนี่ อืม
กินได้เบิดโตเลยนะ
อืม
บ่เคยกินคือกันกับปูชุบแป้งทอด
กรอบ
ครั้งแรกในชีวิต
อืม
เอาไม่ได้สีแดงบ่
ใช่ อืม กระปู ปูนา อ๋อ อืมถามมา
ต้ม ต้มจากบักกอก ต้มเนาะ กระปูกรอบแฮง
อ่า ข้าวเหนียว อืม เลิศไหมล่ะ อืมปลาร้า
กระปูชุบแป้งทอดกรอบแซ่บว่ะ เนาะ
อืม
ฟังได้แมงวันหลาย
อืม แคบหมู กรอบ อืม
เสียงหยำ มักอันนี้หมูกรอบมันบ่เหนียว
อืม
เหนียวบ่
พอดี จะบ่
ก็ดีว่ะ
อืม เขาชอบเนี่ย
อะไรข้าวเหนียวอีก อืม
<coughs>
<chuckles>
มันบ่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวโดดนะ เปรี้ยวนวลๆอืม
หอมบักกอก
อืม
อืม อืม เพิ่มคอลลาเจน ไข่ก็คือตัวหน่อยแท้วะ เบิ่งดิไข่
โอ้ยเขาเผ็ดแห้งเขาเหงื่อแตกล่ะ ตอนนี้ขอน้ำกินนะ
เผ็ดเหรอ
เป็นคนบ่กินเผ็ดพี่น้อง
เผ็ดนิดหน่อย
เออ เออ หน้าแดงบ่
บ่
หน้าดำติ
บ่ แดงน้ำเผ็ดอะนะ
อืม
อยากได้แบบนี้ อืม
เขาหมดแล้วพี่น้อง เผ็ด คือจั่งกินข้าวอยู่เรือนนี่ล่ะพี่น้อง ร้านนี้ ตำลาว
เขามีแต่ตำลาว
อืม ตำถาดมีตำเดียวคือตำลาว
ตำลาวออกส้ม
อืม
ส้มนัวเค็ม ผู้ใดบ่มักหวานถูกต้อง
มื้อนี้ก็กินหลายบ่ได้พี่น้อง ไปดึงแขวมา <laughs> ดึงแขว ดึงแขว ดึงมาทั้งสอง กินแต่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่า ก็โอเคนะร้านนี้
อิ่มแล้วว่ะ
โอเคบ่
คือ รสชาติเป็นเอกลักษณ์
แม่นรสชาติเอกลักษณ์ก็ดี
ส้มตำ แล้วกินต่อกันพี่น้อง กินคาวไม่กินหวานไม่ได้นะ เดี๋ยวสักพัก สั่งเค้กเขามากิน เขามีกาแฟเค้กนำเด้อค่ะเนี่ย
เออร้านนี้เค้กเขาเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
อืม
ว่าสิลองสั่งน้ำอันพวกชาที่เป็นชาสมุนไพรอะ
อืม
แบบน้ำอิหยังที่มันเฮ็ดให้ fresh สดชื่นแหม
อืม
อยากลองกินแต่ว่ากาแฟบ่ไหวแล้วเพราะว่ากินมาแล้วแก้วหนึ่ง
อืม
ก็สิลองกินแบบ เป็นชาเป็นแบบเหมือนน้ำที่เฮ็ดให้สดชื่นอะนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เนาะเที่ยงกับบ่ายจั่งซี้นะแบบแดดแบบรุนแรงแรงแล้วมันเฮ็ดให้เราแบบบ่สดชื่น
อืม อืม
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็ต้องแบบมีน้ำอิหยังมารองคอ
อืม
กรึบ
<chuckles> โอเค ตัดไปที่ ของหวานเลย
โอเค เดี๋ยวไปสั่งของหวานมากินต่อพี่น้อง ไปเบิ่งกัน
กินคาวไม่กินหวานไม่ได้นะ มาแล้วพี่น้อง ว้าว เค้ก หม้อแกง อื้อฮือ เบิ่งความ มันน่าจะนิ่มๆเด้งๆอยู่นะ อื้อฮือ หม้อแกงเลยอะ เป็นหม้อแกงเลย มาลองเบิ่ง จักคำหนึ่ง นี่ เจ้ยบ่กินบ่ แต่หอมนะ หอมแบบหม้อแกง บ่ได้คาดหวังกับเนื้อเค้กนะ คิดว่ามันอาจสิมีความแบบ บ่เนียนอะนะ แต่ว่าเนื้อเค้กดีทุกคน อื้อฮือ หอม เนื้อเค้กเหมือนแบบ เนื้อเค้กเหมือนแบบละลายไปในปากเลยอะ เบิ่งเด้อ อ๋อ เบิ่งเด้อ อืม <coughs> กินเบิดได้บ่วะ กินอยู่บ่น้องเจ้
อืม เอาโลด
เฮ้ยมันแซ่บอะ เนื้อเค้กมันบ่หยาบเดะ แซ่บ อืม ฮะ อืม อืม บ่หวานมาก เค้กเขาดีอยู่นะ นี่ บ่สะใจพี่น้องสะใจวะ แหมทุเรศอีหลีการกินนี่ อืม โอ้ อันนี้กินผู้เดียวนะก็เลยขออนุญาตเฮ็ดจั่งซี้เด้อ บ่สะใจแหม มันต้องกินจั่งซี้ตั่วเนาะ มันจั่งสิแม่น มันต้องกินพร้อมกันเด้อพี่น้อง กินพร้อมกันทั้งเทิงทั้งล่าง อืม อืม ข้างบนโคตรเนียนอะ เข้มสุดยอดอะ สุดยอดอะ65 บาท ชิ้นนี้ ขอกินแต่ข้างบนนะ อืม แซ่บอะ เค้กเผือก เค้กเผือก
โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญอิ่มแห้ง
อิ่มแฮง
กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใช้
<laughs> กดติดตาม
ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยน้ำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเบิ่งว่าสิพาไปไสเอาเบิ่งเลย
ลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย